บี น้ำทิพย์เคลื่อนไหวด้วยโพสต์สุดคมอันนี้ ตกเป็นประเด็นฮ็อตร้อนฉ่าขึ้นมาทันที หลังมีคนจ้องจับตาถึงความรักครั้งใหม่กับไฮโซหนุ่มนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สุดหล่อและรวยเวอร์ สำหรับนางเอกสาวสุดแซ่บ บี น้ำทิพย์ที่ตลอดทั้งวันที่ตกเป็นประเด็นตามสืบเสาะสาวบีก็ยังไม่ออกมาพูด หรือชี้แจงเต็มๆถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่ถูกจับจ้องว่าคบหากันในลักษณะไหน แค่เพื่อนหรือว่ามากกว่านั้น มีเพียงความเคลื่อนไหวใน Instagram Story ที่เจ้าตัวรัวโพสต์อยู่หลายโพสต์ โดยเฉพาะโพสต์ยิ้มแบบแนนโนะและโพสต์ล่าสุดเป็นคำคมภาษาอังกฤษ ระบุว่า Every action has its pleasure and price แปลความหมายแบบรวมๆ จะแปลความได้ว่า ทุกๆความสุขย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย